ช้างหลุดออกจากปางช้าง ด้วยท่าทางที่ตกใจ เดินกลางชุมชนเมืองภูเก็ตครับเล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ เรื่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เชิงทะเลจังหวัดภูเก็ต ได้รับแจ้งว่ามีช้างเชือกหนึ่งครับ หลุดภายในซอยเชิงทะเลสามจึงเดินทางลงไปตรวจสอบในพื้นที่ครับ ตรวจสอบเบื้องต้นครับ พบว่าช้างเชือกนี้ หลุดมาจากปางช้างภายในซอยเชิงทะเลสามนี่แหละครับกำลังเดินมุ่งหน้าไปยังโรงเรียนเชิงทะเลวิทยาคมในอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ ซึ่งช้างเชือกนี้นะครับ คอของช้างเนี่ยติดกันกับนั่งร้านห้อยมาด้วยครับ ช้างเนี่ยก็อยู่ในท่าทีที่ตกใจบ้างสลับกันไประหว่างทางที่เดินไปเนี่ยช้างก็เหมือนพยายามจะสลัดนั่งร้านที่ติดอยู่คอออก จนทำให้ไปชนรถยนต์คันหนึ่งครับ กระจกมองข้างพังเสียหาย จากนั้นเนี่ยช้างก็เข้าไปอยู่ในโรงเรียนเชิงทะเลวิทยาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจกับควานช้าง ก็เลยร่วมมือกันครับ เข้าไปควบคุมช้างเชือกนี้ ไม่ให้ประชาชนได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้ ใช้เวลากว่าชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ สุดท้ายไปเจอช้างเชือกนี้กำลังเล่นน้ำอยู่ในลำธารใกล้กับโรงเรียนครับ ลงไปเล่นน้ำเพลิดเพลินสบายใจเลย พอประเมินดูแล้วนะครับ เห็นว่าอาการช้างเริ่มสงบลงแล้ว ก็เลยให้ควานช้างครับ ที่มีความชำนาญเข้าไปควบคุมช้างกลับไปยังปางช้าง โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ครับ อย่างไรก็ตามครับ หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จะมีการประสานงานให้ควานช้างเนี่ยมาทำการสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายหากมีผู้เสียหายมาแจ้งความครับ